สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ญาดานะคะ จะพามาชมภาพบรรยากาศการหว่านปุ๋ยนะคะ การหว่านปุ๋ยที่ใช้เครื่องทุ่นแรงนะคะ วันนี้ก็จะใช้โดรนหว่านค่ะ ปุ๋ยมีทั้งหมด 15 ลูกนะคะ 15 กระสอบนะคะ วันนี้เราก็จะมาหว่านนาข้าวตรงนี้นะคะ นี่บรรยากาศดีมากนะคะ เดี๋ยวรอโดรนมาแล้วเราก็จะไปหว่านจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมกันนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้นะคะ โดรนน่าจะง่ายสุดแล้วค่ะ หรือถนัดแบบคนก็ใช้คนนะคะ แล้วแต่ช่วงและจังหวะนะคะ ไปชมกันค่ะ เราเห็นหยดน้ำบนยอดข้าวด้วยนะเนี่ยโหสวยจริงๆ บรรยากาศดีนะคะ ฝนตกปล่อยๆแล้ว มีน้ำค้างบนยอดข้าวนะคะ เห็นขาวๆ สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย สายบัวเราเต็มมากๆนะเนี่ย โอ้ยเห็นสายบัวแล้ว นี่ญาดาจะเก็บไปตำส้มตำนะคะเนี่ย ได้สายเล็กๆนะคะ ตำส้มตำอร่อยนะคะแบบเนี้ย
ขณะนี้โดรนมาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูโดรนกันนะคะ พี่ๆเขามาแล้วค่ะ พร้อมบิน
ปุ๋ยตาหมาดำ <laughs> แล้ว โอ้บรรยากาศดีมีนกบินโหตรงนั้นทำไมหญ้าเยอะจังเลย นี่มีเถียงนาน้อยด้วย แล้วก็มีหมามึนตัวหนึ่งนะคะ นั่งลุ้นโดรนอยู่อองลี่ อองลี่ โอ้ยหมามึนน้อย ลุ้นโดรนนะเนี่ย บรรยากาศโดยรอบดีมากๆนะคะสำหรับญาดาชอบชนบทแบบนี้นะคะ บรรยากาศบ้านๆค่ะ แล้วก็มาชมวิวชมนกทุกเย็นวันเลิกงานเราก็มาอย่างนี้นะคะ หลังเลิกงานเรามาตลอด บรรยากาศก็จะดีค่ะ องศาโดยรอบนะคะ มีทุ่งนาแค่ ทุ่งนี้นะคะ ที่ว่าอาจจะเห็นแดงๆตรงนี้ อาจจะมีหญ้าปนหน่อยนะคะ ได้บ้างเสียบ้างช่างมันเถอะเนาะทำไปค่ะ อังลีมานี่ อังลีเอาเพื่อนที่ไหนมาเนาะบัดทีนี้ มากำนันบ่ นั่นเพื่อนมีเป็นฝูงเลย บรรยากาศดีนะคะเนี่ย มาอังลีมา ไปบ้านแล้วเถอะ เพื่อนมาอีก2ตัวดูสิ มาจากไหนเนาะ ข้างบนมีเครื่องบินไอพ่นด้วยนะเนี่ย ข้างล่างก็จะมีโดรนนะคะ ตรงนั้นใครเผาอะไรเนาะ มาแล้ว แจ่มแจ๋วนะเนี่ย เครื่องทุ่นแรงสมัยใหม่นะคะ เราก็จะประมาณนี้ค่ะ แจ๋วภาพบรรยากาศดีดีตอนเย็น ตั้งใจดูโดรนหน้าดูเลยเด้อ เคยเห็นไหม เคยเห็นไหม อังลีไม่เคยเห็นโดรนแน่แน่อังลีไม่เคยเห็นโดรน เห็นไหม ฮะ ลุ้นหน้าดูเลยโดรนขึ้นโดรนลง
เรียกเร็วๆครับเลย
<laughs> เอ้ย เฮียทำแบบไหนก็ได้เฮียโตแล้วนะ โดรนจะบินอีกแล้วอังลีโดรนจะไปอีกแล้ว อังลีลุ้นหน้าดูเลย แน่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  อังลีว้าย ค่ะแล้ววันนี้นะคะญาดาก็เก็บภาพมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามสาวบ้านๆคนนี้สาวลพบุรีนะคะ ที่ช่อง YouTube ญาดา ธันยวีร์ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ หรือไปติดตามญาดาที่ Facebook ก็ได้ค่ะ ญาดา ธันยวีร์เช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะ ฝากด้วยนะสาวบ้านๆคนนี้ค่ะ